ผมก็จะออมอย่างนี้ทุกๆเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท ให้ได้ หนึ่ง ล้านบาทให้ได้นะครับ กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PC Channel นะครับ ช่องที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับทริคดีๆ เกี่ยวกับการออมเงินนะครับผม ที่จะมาแบ่งปันแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ส่วนวันนี้ เป็น วันที่ครบรอบหนึ่งเดือนนะครับสำหรับการ ออมเงิน ออมหุ้นแบบ DCA นะครับ เดือนละ ห้าพัน นะครับ ประจำเดือนมิถุนายนนะครับผม โดยเดือนนี้ผมก็จะออมหุ้นแบบ DCA เดือนละ ห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะออมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ หนึ่ง ล้านตามแผนที่ผม กำหนดไว้นะครับผม เพื่อจะให้เป็น แรงบันดาลใจสำหรับเพื่อนๆที่ เริ่มออมเงินนะครับ หรือว่าเข้ามา ออมหุ้นนะครับ เพื่อใช้ในยามเกษียณหรือว่า ใช้ใน สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับผม เพื่อนๆคนไหน อยากจะทำตามผมก็สามารถทำได้ไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับ กับช่อง PC Channel ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะ เอาเงิน ห้าพัน มาซื้อหุ้น ที่ผมได้เลือกไว้นะครับ ใน พอร์ตของผมนะครับผม แล้วก็จะแบ่งเฉลี่ย ถัวๆกันไปนะครับ ให้ได้ หุ้นละเท่าๆกันนะครับผม ก็ ต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูพอร์ตของผมนะครับ แล้วก็ไปทำการซื้อหุ้นแบบ DCA กันเลยนะครับผม เชิญรับชมได้เลยครับ ตอนแรกนะครับผมเราก็เปิด แอปของสตรีมมิ่งขึ้นมานะครับ หน้าแรกเราก็เจอกับเซตนะครับ เซตติดลบนะครับ วันนี้ ก็ ผมก็รอช่วงที่เซตติดลบนะครับ เพื่อจะเข้าซื้อ เราจะ เพื่อจะได้ หุ้นในราคาถูกลงนิดนึงนะครับผม ตอนนี้เซตอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับ ติดลบไป สามสิบสี่ จุดนะครับ อันนี้ก็ มาดูพอร์ตหุ้นของผมนะครับ ก็จะมี เอ โอ ที นะครับ ยังบวกอยู่นะครับ บวกมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมานะครับก็คือหุ้น ซี พี โอ นะครับ ก็บวกมา ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม บวกมา สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ หุ้นก็ยังเขียวทุกตัวอยู่นะครับ ต่อมาเป็น Home Pro นะครับ ก็บวกมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าบวกขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะว่าผมซื้อในช่วงที่เซ็ตมันลดลงมาเยอะนะครับผม ต่อมาหุ้นต่อไปก็คือ แอล เอช นะครับ ก็บวกมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมาก็คือหุ้นเมเจอร์นะครับ ก็ยังบวกมานิดนึงนะครับ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหุ้นสุดท้ายก็คือหุ้น ทิสโก้ นะครับ บวกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมพอร์ตก็บวกมาประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครับผม เราก็ทำการเริ่มซื้อหุ้นกันได้เลยครับผม หุ้นแรกก็จะเป็น เอ โอ ที นะครับ ผมก็จะทำการซื้อหุ้นของ เอ โอ ที นะครับผม โดยผมจะแบ่งหุ้นละประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ เพื่อจะได้ทั้งหมด ห้า หุ้น อ่า หก หก ตัวนะครับ แบ่งเฉลี่ยกันไปนะครับผม ผมก็จะลองประมาณ สิบหก ก่อนนะครับ ได้ไหม หนึ่งพัน เกินไปลองใหม่นะครับ ประมาณ สิบสี่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะ โอเคครับ ลองซื้อไป สิบสี่ ตัวนะครับ ต่อมา ซี พี โอ นะครับผม ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็จะซื้อประมาณ สิบสาม ตัว จะได้ไหมครับ ลองดู ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท ก็ซื้อไปเลยครับผม ได้ สิบสาม ตัวนะครับ ต่อมาเป็นหุ้น โฮมโปร นะครับ โฮมโปร นี่ก็จะราคาถูกหน่อยนะครับ ก็ซื้อได้เยอะอยู่นะครับ ผมจะลองซื้อประมาณ เอ่อ ประมาณ หกสิบ นะ อ่า ห้าสิบ นะครับ ซื้อ ห้าสิบ ตัวนะครับ ต่อมาเป็น แอล เอช นะครับ หุ้นก็ประมาณ เจ็ดบาทห้าสิบ ตังค์นะครับ ก็จะซื้อได้เยอะหน่อยนะครับ หุ้นนี้ผมก็จะซื้อประมาณ พันสอง ได้หรือเปล่าครับ ลองดู ขออภัย ร้อยยี่สิบ นะครับ ร้อยยี่สิบ หุ้นนะครับ ไม่ได้นะครับ ลองใหม่นะครับ เจ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองใหม่ ซื้อร้อยหุ้นก่อนนะครับ เจ็ดบาทห้าสิบ อ่า โอเค ได้ครับ แมทเลยครับ แอล เอช แมทไวนะครับ เพราะเราซื้อแพงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นเมเจอร์นะครับ อยู่ที่ราคาตอนนี้ก็ สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ สังเกตนะครับว่าพอร์ตของผม ตอนซื้อนี่ซื้อตอน หุ้นแดงนะครับ เพื่อจะได้ราคาถูกนะครับ เมเจอร์ก็ซื้อไป ห้าสิบ หุ้นนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายคือ ทิสโก้ นะครับ ทิสโก้เนี่ยเราก็จะซื้อประมาณ สิบสาม หุ้น ลองดูครับได้ไหม ประมาณ เก้าร้อย ไม่ได้นะครับ ลอง สิบสอง นะครับ สิบสอง ไม่ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวรอแมทกันนะครับผม ผมก็ซื้อครบทุกตัวแล้วนะครับ โอเคนะครับผม หุ้นของเราก็ แมทหมดทุกตัวแล้วนะครับ ก็คือซื้อสำเร็จครบทุกตัวแล้วนะครับผม เรามาดูราคาหุ้นของผมก่อนนะครับ หุ้นของผมก็ เป็น เอ โอ ที ก็จะได้มาเป็น เก้าสิบเจ็ด หุ้นนะครับ ซี พี โอ ก็ หนึ่งร้อยสิบสาม หุ้น Home Pro ก็ สองร้อยห้าสิบสี่ หุ้นนะครับ แอล เอช ก็เพิ่มเป็น สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หุ้นนะครับ เมเจอร์ก็ สองร้อยเก้าสิบสอง หุ้นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Tisco หนึ่งร้อยสิบแปด หุ้นนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ โดย กำไรรวมของผมก็ บวกมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังใกล้ๆกันนะครับ หุ้นก็จะถัวเฉลี่ยกันไป ตอนนี้เซ็ตก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็ยังแดงอยู่นะครับ ติดลบมา สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับการซื้อหุ้นเดือนละ ห้าพัน ประจำเดือนมิถุนายนของผมนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการออมหุ้นแบบ DCA เดือนละ ห้าพัน ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ เป็น Ep สอง นะครับผม ผมก็จะออมไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ หนึ่ง ล้านตามกำหนดที่ผมตั้งเป้าหมายไว้นะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ ว่าผมจะออมครบ หนึ่ง ล้านจริงๆไหมนะครับ ถ้าคลิปนี้ผมก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับมือใหม่ในการศึกษาหุ้นหรือว่าเข้าซื้อหุ้นนะครับผม ก็จะเป็นสายคล้ายๆ วี ไอ นะครับ ก็จะเป็นการ DCA เดือนละ ห้าพัน ไปเรื่อยๆนะครับ การ DCA เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยเหมือนผมนะครับ หรือว่าผู้ที่มีเงินเดือนเป็นประจำนะครับ ก็แบ่งมาทำการ DCA หุ้น เพื่อจะเก็บไว้ใช้ในอนาคตได้นะครับผม และก็ผมมีทริคดีๆ ทริคหนึ่งนะครับสำหรับการ DCA ก็คือในแต่ละเดือนเนี่ยผมก็จะรอจังหวะนะครับ ให้หุ้นลงหรือว่าหุ้นติดลบมานิดนึงนะครับ ภายในเดือนนั้น ภายในเดือนนั้นนะครับ ผมก็จะรอดูแล้วก็เข้าซื้อช่วงที่หุ้นในตลาดแดงนะครับผม เพื่อเราจะได้ซื้อหุ้นในราคาถูกนะครับ ในแต่ละเดือนนั้นก็เป็นทริคดีๆสำหรับมือใหม่นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเอาไปใช้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่เดือนหน้านะครับผม ก็เป็นการฝากเงินเดือนละ ห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PC Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ดูคลิปผมจนจบนะครับผม ถ้าใครยังไม่ดู อี พี หนึ่งก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ